กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมเฉลา พวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภานะครับ ผมต้องขอบคุณท่านประธานกรรมาธิการนะครับที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ที่จริงเรื่องนี้มันน่าจะแก้ปัญหาตั้งนานแล้วผมคิดว่าการแก้ปัญหาเรื่องรถบรรทุกเรื่องส่วยทั้งหลายเนี่ย ระยะเวลาการทำงานของเราสี่ปี กว่าๆแต่ก็ยังไม่สายขอบคุณที่ท่านประธานได้นำเสนอการรายงาน ในเรื่องนี้นะครับ เรื่องรถบรรทุก ขณะนี้มันมีปัญหา เพราะว่า พี่น้องประชาชน ในการเดินทางนะครับ เช่นผมนะครับ มาประชุมวุฒิสภา สี่ปีกว่าแล้ว มันน่าจะแก้ไขได้แล้วในเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าท่านประธานฝากถึงท่านประธาน กรรมาธิการคมนาคม ให้ดำเนินการนะครับ ทำเรื่องนี้ให้อย่างจริงจังแล้วก็แก้ปัญหา เรื่องกฎหมาย ทุกวันเนี่ย มันมีปัญหาพี่น้องประชาชนผมออกจากราชบุรีนะครับ พ้นจากราชบุรียังไม่พ้นเลย พอผ่านหนองโพอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี รถติดตั้งแต่ราชบุรีนะครับ มันไม่ใช่ติดรถเก๋งรถปิกอัพอะไรหรอก ติดรถบรรทุกดิน ทุกบรรทุกเกิน แยกหนองโพอ่ะ มันซ้ำซาก ติดมาถึงนครปฐมพุทธมณฑล ระยะเวลาเนี่ยคิดว่าควรที่จะนะครับเอามาทำงานในวุฒิสภาแต่ไม่สามารถที่จะ เดินทางมา ตามกำหนดที่เราจะต้องเดินทางในส่วนนี้ผมคิดว่าคณะกรรมการกรรมาธิการคณะนี้ ผมว่ามีบทบาทอย่างสูง จะทำยังไงให้พี่น้องประชาชนนะครับ หรือพี่น้องทั่วประเทศอะนะครับจะได้รับทราบว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่ ผมไม่ ไม่อยากจะระบุว่าทางหลวง มันมีการรับสวย มันมีการรับอะไรผมผ่านตลอดผมเห็นตลอด ว่าตำรวจทางหลวงอะนะครับอยู่ข้างถนนนะครับ แล้วผมถ่ายรูปแล้วแล้วผมรายงานในกรรมาธิการตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วยังไม่ดำเนินการเลยในเรื่องนี้ สามปีกว่าแล้ว แล้วผมถ่ายรูปแล้วรถที่ดักรถทุกใช่ไหมครับเขามีสัญญาณนะครับท่านประธานสัญญาณรับสวย รถทางหลวงนะครับวิธีการแล้วเสร็จนะครับถึงเวลาเดินผ่านรถเขาเปิดกระจกด้านข้างโยนเข้าไปในรถ ผมอายครับ อายมาก ถ้าผมไม่ได้พูดวันนี้ผมนอนไม่หลับท่านประธาน ผมคิดว่าสี่ปีกว่าเนี่ยสี่ปีเก้าเดือนเนี่ยนะครับเหลือเวลาอีกสองเดือนกว่า นะ เราได้ทำให้กับพี่น้องประชาชนเขาได้รู้ว่า เราเป็นวุฒิสภา เราต้องสะท้อนให้พี่น้องประชาชนเขาทราบว่าการทำงานของข้าราชการ ตั้งแต่กระทรวงคมนาคม ตำรวจทางหลวง และตำรวจท้องที่ มันมีปัญหาเรื่องนี้ตลอดผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานถึงประธานกรรมาธิการนะครับ นะครับขอให้เอาเรื่องนี้เป็นเข้าวาระเร่งด่วนเลยแล้วก็ดำเนินการเป็นรายงานกรณีศึกษาเข้าสภาวุฒิสภาเพื่อที่จะให้รัฐบาลแก้ไข ระยะเวลาตั้งกี่ปีแล้วเมื่อกี้ท่าน วุฒิสภาทรงเกียรติท่านอื่นเนี่ย ก็ได้อภิปรายแล้วผมไม่อยากจะซ้ำในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในส่วนที่คิดว่าคงที่จะแก้ไขกฎหมายเพิ่มก็เพิ่มโทษเลยให้หนักเลยคนขับรถ นะครับรถคุณภาพก็ไม่ดีแล้วยังมาวิ่งบนถนนอีกรถพ่วงด้วย นะ แล้วรถเทรลเลอร์ วิ่งจากแต่จังหวัดราชบุรีมาถึงกรุงเทพจากกรุงเทพผ่านราชบุรีนครปฐม ไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรเลยวันดีคืนดีท่านประธาน เลี้ยวทางโค้ง แยกนครปฐมพลิกคว่ำชาวบ้านชาวช่องเขา ไปทับชาวบ้านชาวช่องก็ตาย แล้วใครรับผิดชอบอ่ะแจ้งกันไม่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดูแลอยู่เพราะฉะนั้นฝากท่านประธานนะครับถึงกรรมาธิการควรที่แก้ไขบทลงโทษอย่างจริงจังในเรื่องนี้ตำรวจทางหลวงนะครับฝากเรื่องนี้ด้วยครับผมโดนจับใบสั่งตลอดเลยเวลาจะรีบเราโล่งหน่อยก็เหยียบพอคันเร่งขึ้นมาก็โดนใบสั่งท่านประธานขอบคุณท่านประธานครับ